สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องอีสบายทิพย์นะคะ เรามาฟังนิทานเวตาลกันต่อค่ะ นิทานที่ ยี่สิบสาม เรื่องของฤาษีเฒ่าวามศิวะ ผู้อยากเป็นหนุ่ม ครั้นแล้วพระราชาตรีวิกรมเสนก็เสด็จกลับไปทางเดิม ถึงต้นอโศกก็ดึงตัวเวตาลกลับลงมา แม้มันจะแปลงตัวร้อยอย่างพันอย่างเพื่อตบตาพระองค์ แต่ในที่สุดก็ยอมแพ้ พระราชาจับมันพาดพระอังสาแล้วเสด็จไปตามทาง ทรงนิ่งเงียบไม่ตรัสอะไรเลย ในที่สุดเวตาลก็เป็นฝ่ายพูดขึ้นเองว่า โอราชา ถ้าจะว่าไปธุรกิจส่วนพระองค์ที่จะต้องทำก็ยังมาไม่ถึง แม้จะต้องทรงภาคเพียรอีกมาก อย่ากระนั้นเลย ข้าจะเล่านิทานดีๆให้ฟังสักเรื่องหนึ่งจะได้หายเหนื่อย เราไปฟังนิทานเวตาลเรื่องที่ ยี่สิบสาม กันต่อนะคะ ในแคว้นกลิงคะมีเมืองหนึ่งชื่อโสภาวดี สวยงามราวกับนครอมราวดีของท้าวสักกระ อันเป็นที่อาศัยของผู้ชอบธรรมทั้งหลาย เมืองนี้มีกษัตริย์ชื่อประทยุมปกครองอยู่ พระองค์เป็นผู้กล้าหาญและเป็นชายชาตรีเหมือนดั่งเทพปัทยุม ซึ่งเป็นต้นกำเนิดแห่งพระนามของพระองค์ถ้าจะค้นหาสิ่งซึ่งเรียกว่าความชั่วแล้วไซร้ ก็เห็นจะเป็นไปได้เพียงชื่อของยุคสมัยเท่านั้นเอง ส่วนหนึ่งของพระนครโสภาวดีนี้ เป็นเขตที่พระราชทานให้เป็นหมู่บ้านพราหมณ์โดยเฉพาะ เรียกว่ายัญชยสทน ฉะนั้นที่ชุมนุมพราหมณ์แห่งนี้จึงคราคร่ำไปด้วยผู้รู้ทั้งหลาย ที่หมู่บ้านยัญชยสทนนี้เองมีพราหมณ์มหาศาลผู้ชำนาญพระเวททั้งสี่ มีนามว่ายัญชยโสม เขาเป็นผู้ที่ทำพิธีสังเวยไฟเป็นประจำ เพื่อสวัสดิมงคลของผู้มาเยือน และเพื่อสังเวยถวยเทพทั้งปวง ยัญชยโสมผู้นี้มีชีวิตล่วงวัยหนุ่มมาช้านาน จนมีอายุมากจึงได้บุตรชายคนหนึ่งสมใจจากนางผู้เป็นภริยาที่ดีพร้อมเขาจึงถือว่าบุตรของเขากับนางได้รับพรจากพระผู้เป็นเจ้าโดยแท้ เด็กชายผู้นั้นจำเริญวัยขึ้นในบ้านของบิดา เป็นที่รักดังดวงใจของพ่อแม่ ท่านบิดาจึงตั้งชื่อให้ว่าเทวโสม จำเนียนการต่อมาเด็กหนุ่มอายุได้สิบหกปี มีความรู้ในพระเวทและศิลปศาสตร์ต่างๆ ทำให้ได้รับความยกย่องจากคนทั้งหลายเป็นอันมาก แต่แล้วจู่ๆเด็กที่น่ารักคนนี้ก็สิ้นชีวิตโดยกระทันหัน โดยไข้ชนิดหนึ่ง ทำให้พ่อแม่เสียใจดังจะตายตามไปด้วย เฝ้าแต่กอดร่างบุตรชายอันหาชีวิตไม่แล้ว ร่ำไห้เพียงใจจะขาดรอน ทั้งสองคนเก็บศพลูกชายไว้ช้านานโดยไม่ยอมให้ใครเอาไปเผา ดังนั้นพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนั้นก็มาประชุมกัน และกล่าวให้สติแก่พราหมณ์สามีภรรยาคู่นั้นว่า แน่พราหมณ์ ท่านควรจะมีสติพิจารณาว่า ไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆหรอกที่จะช่วยให้เขามีชีวิตกลับคืนมาอีก ปาฏิหาริย์เช่นเดียวกับฟองบนผิวน้ำ และดูเหมือนจะมีแก่นสาร แต่มันก็แตกง่าย แล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากอากาศธาตุ จงดูเยี่ยงกษัตริย์มหาศาลผู้ทรงเดชานุภาพ มีกองทหารเต็มโลก ใครๆก็สยบด้วยความเกรงกลัว กษัตริย์โง่เขลาเหล่านั้นเสวยความสุขอยู่ตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่ในโลก แล้วยังหลงว่าตนเองจะได้กลายเป็นอมตะอีกเล่า สุขสำราญอยู่ในวังอันวิจิตร นั่งนอนบนเตียงประดับไปด้วยแก้วมณี มีแต่เสียงดนตรีประโคมกล่อมอย่างไพเราะเสนาะหู แต่พอตายลงมีอะไร เขาก็เอาร่างของจอมราชันนั้นอาบน้ำ เอาประทินของหอมเช่นผงจันทร์ชโลมลูบไล้ นอนสงบนิ่งอยู่บนบรรจถร มีนางร้องไห้ขับเสียงแสดงโศกาดูลเพียงจิตใจจะแตกสลาย แล้วจากนั้นก็ถูกเขายกร่างไปตั้งบนจิตกาธาน จุดไฟเผามอดไหม้ไปเหลือแต่กระดูกและอังคาร คนทั้งหลายก็มีสภาพอย่างเดียวกันนี้แหละ ไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆ จะช่วยใครให้ฟื้นคืนชีพได้หรอก ไม่มีใครหนีความตายได้ แล้วตัวท่านจะเอาแต่กอดศพคร่ำครวญอยู่ใย คนอื่นๆอีกหลายคนก็กล่าวเตือนสติสองผัวเมียด้วยคำพูดคล้ายๆกันนี้ บรรดาญาติพี่น้องเห็นว่าสองผัวเมียค่อยได้สติแล้ว ก็ค่อยดึงร่างพราหมณ์ทั้งสองออกจากการกอดรัดลูกชาย จัดการแต่งศพให้เรียบร้อย นำขึ้นแคร่ตรงไปอย่างสุสาน ตั้งศพบนจิตกาธานเพื่อจุดไฟเผา ในเวลาดังกล่าวนั้นเอง ปรากฏว่ามีนักบวชประเภทปาสุบทผู้หนึ่ง ตั้งอาสมอยู่ในบริเวณสุสานนั้น นักพรตผู้นี้เป็นผู้ชำนาญในมายาศาสตร์คนหนึ่ง มีชื่อว่าวามศิวะ ร่างกายเหี่ยวย่นด้วยเส้นเอ็นปูดระเกะระกะ อันเกิดจากชราภาพและบำเพ็ญตบะทรมานร่างกายมาช้านาน ร่างกายถูกชโลมด้วยขี้เถ้าจากที่เผาศพจนดูขาวโพลนไปหมด มีมวยผมขมวดมุ่นบนศีรษะ ภาพลักษณ์ทั้งหมดดังกล่าวนี้ทำให้วามศิวะดูเหมือนพระศิวะจริงๆ ฤาษีนั่งเล่นอยู่ในอาสม พอได้ยินเสียงผู้คนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ไกลๆในป่าช้า จึงกล่าวแก่ศิษย์ที่อาศัยอยู่ด้วยว่า เฮ้ย ลุกขึ้น ลองออกไปดูซิว่าเสียงนั่นมาจากไหน รีบไปเร็วๆ แล้วกลับมารายงานข้า การปรากฏว่าศิษย์ที่อาจารย์เรียกไปใช้นั้น เป็นคนที่ถือมั่นในปฏิญาว่าจะเสพอาหารก็แต่เฉพาะบิณฑบาตมาได้เท่านั้น ตัวศิษย์คนนี้เป็นคนโง่และเป็นคนชั่ว เย่อหยิ่งหลงตัวเอง จองหองว่าตนมีญาณรู้เวทมนต์มายาศาสตร์และอื่นๆในประเภทเดียวกัน ขณะที่อาจารย์เรียกตัวมาใช้ เขากำลังอารมณ์ไม่ดี หงุดหงิดพานรีพานขวาง เพราะอาจารย์ชอบหาเรื่องด่าเขาบ่อยๆ ดังนั้นเมื่ออาจารย์ใช้เขาคราวนี้อีก เขาจึงตอบไปว่า ข้าไม่ไป ท่านไปเองสิ เพราะเวลาบิณฑบาตของข้าเหลือน้อยเต็มที ข้าจะต้องรีบไป เมื่ออาจารย์ได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่า เจ้านี่มันน่าด่าเสียจริงๆ โง่เง่าและเห็นแก่กินเป็นเรื่องใหญ่ เวลานี้ก็เพิ่งผ่านไปครึ่งยามเท่านั้น จะว่าถึงเวลาบิณฑบาตแล้วอย่างไร เมื่อศิษย์ชั่วได้ยินดังนั้นก็โกรธมากกล่าวว่า คนอย่างเจ้ามันก็น่าด่าเหมือนกัน ไอ้แก่สกปรก ข้าไม่ใช่ลูกศิษย์ของเจ้าอีกแล้ว และเจ้าก็ไม่ใช่ครูของข้าอีกต่อไป ข้าจะไปอยู่ที่อื่น เจ้าจงถือบาตรของเจ้าไปภิกขาจารเองเถอะ เมื่อกล่าวดังนี้แล้วก็ลุกไปหยิบไม้เท้าและบาตรมาวางตรงหน้าอาจารย์แล้วก็เดินจากไป ฝ่ายฤาษีเมื่อลูกศิษย์หนีไปแล้ว ก็เดินไปหัวเราะไป และเดินทางมาถึงสถานที่เผาศพบริเวณสุสาน ก็เห็นศพพราหมณ์หนุ่มนอนอยู่บนกองฟืนเตรียมจะจุดไฟเผา ฤาษีเฒ่าผู้มีมนต์วิเศษก็เกิดความคิดว่า ตนจะเข้าสิงร่างเด็กหนุ่มเพื่อละร่างชราน่าเกลียดของตนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง คิดชะนี้แล้วก็หลบออกไปด้านหนึ่งแล้วเปล่งเสียงร้องไห้ดังๆ หลังจากนั้นก็กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข ต่อจากนั้นฤาษีเฒ่าผู้ต้องการจะเป็นหนุ่มอีกก็ละร่างของตนและร่ายมนต์วิเศษเข้าสิงร่างเด็กหนุ่มในบันดล ทันใดนั้นร่างของเด็กหนุ่มซึ่งนอนอยู่บนกองฟืนในจิตกาธานก็ขยับร่างและลุกขึ้นนั่งพร้อมกับอ้าปากหาวนอน เมื่อบรรดาญาติและคนทั้งหลายที่รายล้อมอยู่ณที่นั้น แลเห็นก็พากันส่งเสียงตะโกนกึกก้องว่าชัยโยเขาฟื้นแล้วเขาฟื้นแล้ว ฝ่ายนักบวชเจ้าเล่ห์ผู้เป็นหมอผีอาคมฉมังได้เข้าสิงพราหมณ์หนุ่มเรียบร้อยแล้วไม่ต้องการที่จะละศีลของตนจึงประกาศแก่คนทั้งหลายว่า เมื่อข้าเพิ่งตายลงข้าละโลกนี้ไปสู่ปรโลกองค์พระศิวะได้มาช่วยให้ข้ากลับคืนชีวิตอีกครั้ง และพระองค์ตรัสแก่ข้าว่า พระองค์มีพระประสงค์ให้ข้าถือศีลบำเพ็ญพรตอย่างพวกนักบวชปาสุบทบัดนี้ข้าจะต้องไปสู่ที่อันวิเวกเพื่อบำเพ็ญพรตดังกล่าวหาไม่แล้วชีวิตข้าจะอยู่สืบไปไม่ได้ ดังนั้นข้าจะต้องจากพวกเจ้าไปแล้ว กล่าวแก่บรรดาผู้มาชุมนุมณที่นั้นแล้วนักพรตผู้ตัดสินใจเด็ดขาดก็ละคนทั้งหลายให้กลับไปบ้านของตนตัวเองบังเกิดความยินดีและความเศร้า แต่ในที่สุดก็หักใจได้ละทิ้งร่างเดิมเสียกลายร่างเป็นชายหนุ่มเดินทางออกจากที่นั่นท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง เวตาลเมื่อเล่านิทานจบลงก็กล่าวแก่พระเจ้าตรีวิกรมเสนว่า โอราชาช่วยอธิบายให้ข้าทราบหน่อยเถอะว่าเหตุใดนักมายาเวทผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นเมื่อสิงร่างคนอื่นจึงร้องไห้ในครั้งแรกและกระโดดโลดเต้นในครั้งหลังข้าอยากฟังเหตุผลอย่างมากเลย เมื่อพระราชาผู้ทรงรอบรู้กว่านักปราชญ์ทั้งหลายได้สดับปัญหาของเวตาลที่ทูลถามเช่นนั้นจะไม่พูดก็กลัวคำสาปจึงกล่าวทำลายความเงียบขึ้นด้วยคำตอบดังนี้ เมื่อพิจารณาความรู้สึกของนักพรตผู้นี้แล้วจะเห็นได้ว่าที่นักพรตร้องไห้ก็เพราะเขากำลังจะละทิ้งร่างเดิมเพื่อเข้าร่างใหม่ ก็ร่างเดิมนั้นเป็นของเขามาแต่กำเนิด และเขาอยู่กับสังขารนั้นมาช้านานหลายสิบปีจนแก่เฒ่า ก็ร่างนี้แหละที่พ่อแม่อุ้มชูเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังแบเบาะ เมื่อจะจากสังขารนี้ไปจะไม่ให้อาลัยอาวรณ์กระไรได้ ก็ความรักตัวเองนั้นเป็นอุปนิสัยสันดานของทุกๆคนมิใช่หรือ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาจะต้องสูญเสียของที่รักไป เขาจึงโศกเศร้าใจและร้องไห้ แต่การที่เขาเต้นรำทำเพลงเช่นนั้น ก็เพราะว่าเขามีความสุขที่จะได้เข้าไปสู่ร่างกายใหม่ และจากการที่เขาจะกลายเป็นหนุ่มนั้น จะทำให้เขามีเวลาในการใช้ชีวิตได้อีกยาวนานหลายสิบปี เป็นกำไรชีวิตที่หาได้ยากอย่างหนึ่ง และจะทำให้เขามีเวลาอีกมากมาย ที่จะฝึกมายาเวทได้อย่างสบายๆ และจะก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปเป็นไหนๆ และถ้าจะว่าไป ใครเล่าที่ไม่ยินดีต่อความเป็นหนุ่ม เมื่อเวตาลซึ่งสิงอยู่ในศพได้ฟังคำตอบของพระราชาก็ยิ้มอย่างสมใจ กระโดดจากพระพาหาของพระราชา หายวับไปในความมืด กลับคืนไปอย่างต้นอโศกตามเดิม พระเจ้าตรีวิกรมเสนผู้มีน้ำพระทัยอันเด็ดเดี่ยวและหนักแน่น เหมือนภูผาที่ไม่แคลนคลอน แม้ถึงคราวจะสิ้นกัปกัลป์ก็ตาม ทรงหันหลังกลับและวิ่งกวดผีเจ้าเล่ห์ไปอย่างเร็ว เพื่อเอาตัวมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง